Blockchain คืออะไร มาเข้าใจกันใน สอง นาที เทคโนโลยีบล็อกเชน Blockchain คือระบบฐานข้อมูลแบบกระจายศูนย์ที่จัดเก็บข้อมูลเป็นบล็อกต่อเนื่องกัน โดยมีความปลอดภัยสูง โปร่งใส และไม่สามารถแก้ไข ข้อมูลย้อนหลังได้ ใช้สำหรับบันทึกธุรกรรมหรือข้อมูลต่างๆ อย่างมีประสิทธิภาพ วิวัฒนาการของเทคโนโลยีบล็อกเชนเริ่มจากการใช้ในสกุลเงินดิจิทัล เช่น บิตคอยน์ ตั้งแต่ปี สองพันแปด ซึ่งถูกพัฒนาโดยบุคคลหรือกลุ่มที่ใช้ชื่อว่า Satoshi Nakamoto ต่อมาเทคโนโลยีนี้ได้ขยายไปใช้ในหลายสาขา เช่น การเงิน การจัดการห่วงโซ่อุปทาน สัญญาอัจฉริยะ Smart Contracts และการประยุกต์ในอุตสาหกรรมต่างๆ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยและความโปร่งใสในการทำธุรกรรมโดยไม่ต้องพึ่งพาตัวกลาง ความสำคัญของเทคโนโลยีบล็อกเชน เทคโนโลยีบล็อกเชนมีความสำคัญเพราะช่วยเพิ่มความปลอดภัย โปร่งใส ลดการพึ่งพาตัวกลาง ลดต้นทุน เพิ่มประสิทธิภาพ และสร้างนวัตกรรมใหม่ในด้านการเงิน การจัดเก็บข้อมูล และการทำธุรกรรมข้ามพรมแดนอย่างรวดเร็วและเชื่อถือได้ คุณสมบัติของเทคโนโลยีบล็อกเชน คือกระจายศูนย์ ปลอดภัย โปร่งใส ข้อมูลแก้ไขไม่ได้ และรองรับการทำงานอัตโนมัติผ่านสัญญาอัจฉริยะ ข้อดีของเทคโนโลยีบล็อกเชน คือ ช่วยเพิ่มความปลอดภัยของข้อมูลด้วยการเข้ารหัส ป้องกันการแก้ไขหรือปลอมแปลง เพิ่มความโปร่งใสเพราะสามารถตรวจสอบข้อมูลได้ ลดการพึ่งพาตัวกลาง ซึ่งช่วยลดต้นทุนและเพิ่มความรวดเร็วในการทำธุรกรรม รองรับการทำงานแบบอัตโนมัติผ่านสัญญาอัจฉริยะ และสามารถใช้งานได้ในหลากหลายอุตสาหกรรม เช่น การเงิน ซัพพลายเชน และสุขภาพ การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีบล็อกเชน การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนมีหลากหลาย เช่น ในสกุลเงินดิจิทัลและการชำระเงิน ช่วยให้การทำธุรกรรมรวดเร็วและปลอดภัย ในซัพพลายเชนช่วยติดตามสินค้าและป้องกันการปลอมแปลง ข้อมูลทางสุขภาพถูกจัดเก็บอย่างปลอดภัย และสามารถเข้าถึงได้โดยผู้ที่ได้รับอนุญาต การเลือกตั้งใช้บล็อกเชนเพื่อเพิ่มความโปร่งใส ป้องกันการโกง และในอสังหาริมทรัพย์ช่วยจัดการเอกสารสิทธิ์อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังใช้ในการปกป้องทรัพย์สินทางปัญญา และการทำธุรกรรมข้ามพรมแดน ขอบคุณเด้อที่รับชมรับฟัง